ทุกๆเช้าก่อนหมีไปโรงเรียนหมีก็จะมาตักอึกวาดบ้านถูบ้านให้เจ้านายอยู่เพราะบางทีก็มีเศษขนเศษที่ลับเล็บเศษทรายที่เจ้านายเล่นทิ้งไว้เมื่อคืนหมีจะกวาดถูให้เจ้านายวันละสองครั้งแต่จะตามเก็บเศษขนเศษทรายถ้าเจอระหว่างวันเพื่อให้น้องไม่กินเข้าไปถ้าน้องกินขนเข้าไปบ่อยๆน้องก็จะแหวะออกมา แล้วระหว่างที่น้องแหวะออกมาหมีเห็นแล้วรู้สึกสงสารเลยอ่ะ น้องน่าจะทรมานน่าดูเพราะฉะนั้นเก็บดีกว่านะเวลาถูพวกเจ้านายก็ชอบมาเกาะแกะเกาะแกะเงาะแงะเงาะแงะตลอดเวลาเลยเวลากวาดบ้านอยู่เจ้านายก็ชอบกระโดดลงมากลางกองขยะเลย
โมโหก็โมโหนะ
แต่ก็ดูน่ารักดีพอหันมาทำหน้าแอ๊บแบ๊วใส่ก็ใจอ่อนเลยถึงน้องจะดื้อแค่ไหนก็โกรธไม่ลงก็น้องเล่นน่ารักใส่ทุกวันถ้าอย่างหมีจะไปไหนไหวเฮ้ยตอนนี้กี่โมงแล้วหมีไปโรงเรียนก่อนนะ
แต่ บายบาย